สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเจมี่นะ Hi everyone, see me. โอเค มาเจอกันในตอน เย็นๆนี้จะมาบอกมหัศจรรย์นะคะ7สิ่งมหัศจรรย์นะสำหรับครีมกันแดดนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คก่อน ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ เอาล่ะ โอเค Hi everyone. เดี๋ยวก่อนอื่นแชร์นะคะ Anyone come to join me, you can left the comments, okay? เอาล่ะใครที่เข้ามาแล้วก็ทักทายเชอมี่ได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาแชร์กัน วันนี้ที่ฉันมีไปเร็วมาเร็วนะเพราะยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะ Today I just share you guys very fast because and after that I will to continue my training. Okay, just weight trainings or circuit trainings for today นะวันนี้ because I just to share you guys in shortly time, alright? โอเค ใครเข้ามาช่วยกันแชร์หน่อยค่ะ มา เดี๋ยวแชร์กันก่อน ใครเข้ามาก็ช่วยกันแชร์นิดนึงนะคะที่มีอยากจะ เห็น แชร์ก่อนนะคะ Anyone come to join me, you can leave the comments, okay? Today I want to share you guys 7 Magic Sunscreen Young Forever หรือว่า 7 เคล็ดลับนะคะ ทากันแดดแล้วหน้าเด็กตลอดกาลนะ Do you know how you can try on your sunscreens or sun protects in the correct way, okay? คุณแน่ใจได้เปล่าว่าคุณทาครีมกันแดดได้ถูกต้อง ถ้าเกิดคุณทาครีมกันแดดถูกต้องหน้าคุณจะเด็กยิ่งขึ้นนะคะ นี่มันเป็นหนึ่งเคล็ดลับนะ This is the one of secrets from every top models or the superstar. There's just always to use it to try on sunscreen, okay? Then today I want to share you guys how you can do นะวันนี้แบบจะมาบอกนะ ทากันถูกหรือเปล่า บอกว่าทากันแดดแล้วทายังไงอ่ะ ใช่ไหม บางคนก็บอกว่า ทากันแดดแล้วทากันแดดยังไงคะนะ Anyone ever tell me that, so how to try on sunscreen in the right way, okay? นะคะคือแบบบางคนก็ไม่ได้บอกอะค่ะว่า เราจะต้องทายังไงให้ถูกต้อง How you can try on sunscreen in effectively way, okay? นะคือแบบคุณทำยังไงที่ คุณจะทาครีมกันแดดให้มีประสิทธิภาพที่สุด What is the result? The result is can make your face younger, okay? นะคะมันก็จะทำให้หน้าของคุณเด็กขึ้นนะ คืออันนี้ที่ใช่มี่ก็จะพูดทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษสลับกันไป I will speaking with you in Thai and English, okay? นะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนแชร์แบบเร็วๆ เอาล่ะใครเข้ามาทักทายช่วยมี่ได้นะคะ Anyone come to join me, you can left the comments with me. Alright. เดี๋ยวก่อนอื่นระหว่างนี้ที่แบบรอคนอื่นเข้ามาก็คอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวดิฉันมีอ่านด้วยนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรา ขึ้น เราสามารถเอาแบบหน้านี้ก็ได้ แล้วก็ ถูกป่ะเดี๋ยวเราก็จะดูกัน ไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคนะจ๊ะ Make anything easy นะคะ everyone. This one นะเดี๋ยวขอเช็คหน้าก่อน นี่หน้าเพจ นี่หน้าเพจที่ฉันมีอยู่ดูซิ มีใครเข้ามามั่ง โอเค นะ anyone come to join me, you can leave the comments. เดี๋ยวดิฉันมีจะอ่านคอมเมนต์นะคะ โอเค เห็นกันอยู่ไหม ใครเข้ามาก็คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้น title สวยๆก่อน titles beautiful title นะ เห็นหน้าสวยๆที่ใช่มี่ก่อนนะคะ เห็นหน้าสวยๆไม่ใช่มี่ก่อน See my beautiful face first, okay?
เดี๋ยวแชร์ก่อนนะคะ แชร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกเคล็ดลับกัน 7 เคล็ดลับนะวันนี้ จาก expert ของอเมริกานะคะ แพทย์ผิวหนังนะ แพทย์ผิวหนังชาวอเมริกัน นะคะ จะมาบอกนะคะว่า เอ๊ะทำไง คุณอะ คือแบบ ไอ้นี่ถูกหรือเปล่า หมายถึงว่าคุณทาครีมกันแดดอะถูกหรือเปล่า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะจ๊ะ เราก็มาดูกันเลยจ้ะว่าเราแบบทาครีมกันแดดถูกหรือเปล่านะ The firstly that I tell you guys in bilingual is mean that I just speak English and Thai with you. Don't worry about it. You are Thai if you are the foreigners, because I will translate in English and Thai. ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวดิฉันมีจะแปลเป็นทางภาคภาษาไทยแล้วก็ภาคภาษาอังกฤษนิดนึงนะก่อนอื่นใครที่แบบเข้ามาแล้วก็แชร์กันเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ก่อนจะสอนนะ Before I will teach you guys, help me one share, okay? นะเดี๋ยวดิฉันมีแชร์ก่อน Alright, one share, okay? Anyone can left the comment. I will read your comment later from that. ใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวฉันมีจะอ่านคอมเมนต์นะ โอเค Alright. Don't make anything seriously because I just wanna share you guys in a healthy way so because in this situation, alright นะคะ คือแบบอยากจะแชร์ให้ทุกคนนะ เพราะว่ามันเดี๋ยวมาแป๊บนึง คือหมายถึงว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ยุ่งๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่า เราก็ยังคงสนุกสนานนะ This is the one thing, the manner the outside is very chaotic. You need to control your inner, your mind, okay นะ คือไม่ว่ามันจะยุ่งวุ่นวายยังไงนะคะ ขอให้คุณแบบควบคุม จิตของคุณนะ you need to control your mind, your inner, your mind, your inners must be peaceful, okay? นะคือหมายถึงว่าก่อนจะเข้าเรื่อง before I will teach you guys about here, okay? คือบอกว่าก่อนที่จะสอนเราสอนเรื่องจิตวิญญาณก่อน คือแบบไม่ว่าสถานการณ์มันจะแบบโคตรตึงเครียดนะที่ใช่ไม่ใช่คำว่า chaotic นะ chaotic แชร์ก่อน แชร์ก่อนนะคะ อ่ะใครเข้ามาช่วยมีแชร์หน่อย อ่ะ โอเค เราก็ยังคง สงบ เยือกเย็นแล้วก็สงบนะคะ ไม่มีอะไรมาขวางกั้นเราได้ นะอยากรู้ยัง Anyone just want to know about the seven magics sunscreen to make you young forever? เดี๋ยวนะขอไลฟ์ใน IG ด้วยนะคะ IG จะเห็นแต่หน้าที่ช่วยมีIG มา โอเค IG ทางนี้นะอ่ะเดี๋ยวให้จิกเบียดมาทางนี้นิดนึง เดี๋ยวดิฉันจะอยู่ตรงนี้โอเค5 IG here. โอเค อ่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ อ่ะ IG Live ละ Alright มา the next This one, this is articles from the methodologies, it is mean the doctor ก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังนั่นเองนะคะนะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวดิฉันมีจะมาแปลให้ฟังนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะอันแรกเลย number one, sunscreen should be worn daily no matter your location, indoor or outdoor, completely outdoor activities. คือหมายถึงว่า ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมคุณอยู่ภายในภายนอกคุณก็ต้องทาครีมกันแดดนะบางคนบอกว่าโอ๊ย I'm just ฉันแบบฉันอยู่บ้านอ่ะฉันไม่ต้องทาก็ได้ไม่นะคะนี่ที่ฉันไม่ทาทั้งตัวนะ Somebody just think of that, oh, I'm just stay at home, no need to wear any sunscreen because I don't do anything. No, okay, yeah.
คือแบบไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมในบ้านหรือนอกบ้าน คุณก็ต้องทานะ Don't forget it นะบอกว่า complete outdoor activities don't request sunscreens, but many of discount sunscreen you daily basis to running into sun damage นะนั่นก็คือแบบว่าแปลให้ฟังนะคะนั่นก็คือ ไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมมันไม่เห็นใช่ปะไม่แน่ใจ อาจจะไม่เห็นนะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะคะ คือ ไม่ว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึง Just moment, please. อ๋อ มองไม่เห็น โอเค คือแบบไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมภายในหรือว่าภายนอก คือทำกิจกรรมข้างในหรือข้างนอก คุณก็จะต้องทาครีมกันแดด sun damage ก็คือว่าอันตรายนะคะ จากแสงแดดนั่นเองนะ โอเค That's why we recommend daily sunscreen application so you're always protect and don't have no think about it นะเขาใช้ประโยคว่า okay, that's why we recommend daily sunscreen application so you are always protect and do have to think about it คือแบบไม่ต้องคิดเลยนะคะ Don't think about it, you must be to wear sunscreen คือไม่ต้องคิดเลย คุณจะต้องทาครีมกันแดดนะ โอเค อันนี้เป็นเขาบอกว่าโอเค so if you are in indoor activities, you can choose between UVA and UVB. อ่ะเดี๋ยวจะ I will have some sample. เดี๋ยวฉันไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ โอเค Alright, for example, just like that. I didn't buy it. Okay, for example, like this one it is sun's protection, okay? Before you use it, right? อันนี้ก็คือแบบป้องกันแสงแดดนะคะ เห็นปะคุณก็ต้องดูแบบว่า sun pollution protects อันนี้ก็คือยี่ห้อนี้มันดีตรงที่ว่ามันมีการป้องกันสภาพแวดล้อมด้วยนะ And this have UVA or UVB. You need to recommend about it. คือแบบต้องดูด้วยว่ามันมี UVA UVB ไหม ถ้าเกิดว่าทำกิจกรรมข้างนอกเนี่ย outdoor เนี่ย คุณควรจะต้องเพิ่มค่า UVA แล้วก็ UVB นะคะ เพราะว่า UVB เนี่ยมันจะบล็อกนะ บล็อกพวกแสงระหว่างช่วงกลางวันนะคะเขาบอกว่า Where is UVB? Why is it blocked by glass peak midday? Midday นะ midday นะคือเที่ยงคืน วันนี้เราได้คำศัพท์ด้วยนะ Today I teach you guys in English also.
What is meaning midday? Midday is mean afternoon or noon, okay? นะวันนี้ได้ศัพท์เพิ่มนะคะที่ฉันมีบอกว่า midday, right? Midday, afternoon, at noon นะนั่นคือความหมายเดียวกันนะจ๊ะ โอเค Number two, for everyday wear, sunscreen should be applied to your face as well as they are area to concern. บอกแล้วว่าจะต้องทาที่หน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่ว่า no matter man or woman เห็นปะอันนี้ที่ใช่ไม่ใช่ five point. You need to wear five point. Then and this one I try on onto my neck until this area also นะ คือแบบ5จุด1 2 3 4 5 แล้วก็ตรงนี้ your neck and the levels from your chest also นะคะ คือ แล้วก็เนี่ยที่ฉันมีทาทั้งตัวเลย I try on the whole body นะ คือบอกว่า 5 จุดนะคะหน้าผากนะ your forehead, okay, your cheeks, your nose, your chin, your neck and the chest, okay? Five point. It's very important and very concerned about it นะเขาบอกแล้วนะคะ แพทย์ผิวหนังเขาบอกว่า 5 จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญนะ อย่าลืมว่าคุณจะต้องทาด้วยนะแต่ how you must be 2 inch นะคะอย่าง for example, just like this นะ คือแบบสองข้อนี้นะจ๊ะ ถามว่าคุณจะประมาณนี้ยังไงก็คือประมาณสองข้อนะ 2 inch for your finger. Try this one. That's enough. And then you must be to try on every 2 hours, every 2 hours, okay? Don't forget. คือแบบหลังจากที่คุณทาครั้งแรกแล้วไม่ใช่มันจะอยู่ได้ทั้งวันนะจ๊ะ No ไม่ใช่นะจ๊ะ คุณจะต้องแบบทาทุกๆ2ชั่วโมงด้วยนะคะ อย่าลืมว่าคุณจะต้องทาทุก2ชั่วโมงด้วย โอเค มา the next, if you are sweat, okay นี่นะเขาบอกว่าในแพทย์ผิวหนังนะ Just like it, don't forget to wear at your hand also if you want to look younger นะ not only your face but your hand also นะคะนะแบบว่า this is the one from doctor Bernard German นะคะ อันนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะ ชาวอเมริกันนะเขาบอกว่า อย่าลืมนะคะ ทาที่คอแล้วก็ ที่ใช่มือ Don't forget it, you just try on your face already and you need to your neck and for me just add it from my chest and then hand also, okay? นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะ ไม่ใช่หน้าสวยอย่างเดียว Don't forget it, your face so beautiful, but oh, <laughs> your neck and your hand, okay? นะ คือแบบอย่าลืมหน้า คอ หน้าอกแล้วก็มือนะจ๊ะ นะ อย่าลืมนะคะ โอเค Number three, the magics of SPSF, okay? SPSF, the magic number is 30. But normally they will use SPSF just 30 or that higher. Now Dr. David Colbers, a New York boss of dermatology, okay, they just but you should be too different between sunscreen with SPF 30 or something with higher protect, okay? นะอย่างอันเนี้ย อันนี้มัน 24 ก็คือสำหรับผิว This one 24 for your skin, okay? But for your face must be too higher than that, is 30 or higher. Normally I use 50. คือถ้าเกิดเป็นหน้าของคุณคุณจะใช้SPF ที่สูงกว่านั้นนะคะ 30 หรือ 50 ไม่ใช่ไม่จะใช้ 50 นะ just like it 50, okay? Alright. Number four, should we apply every couple of hours? เห็นไหมคะเขาใช้คำว่า every couples, couple is mean two คือคำว่า couple เนี่ยมันแปลว่าคู่นะ เวลาเราจะสังเกตเวลาเราจะเรียนภาษาอังกฤษใช่ปะ couple มันแปลว่าคู่ เพราะฉะนั้นในความหมายเนี่ยเราเจอใน article หรือว่าเจอในบทความปุ๊บเนี่ย เห็นว่า couple is mean a couple weeks, a couple hours ก็คือแบบ2ชั่วโมงนะคะ ก็คือให้คุณทากันแดดทุก2ชั่วโมงนะ เพราะว่ามันจะมีประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะคะ เขาบอกว่า โอเค ideally sunscreen should be reapply every 2 hours or more frequently if you are swimming. Swimming, this is one of activity that I love it.
ว่ายน้ำนะเป็นกิจกรรมที่ฉันชอบมาก I love it นะ Or sweat heavy นะ The best time to apply sunscreen is before you the outdoor, before you are this is some distractions, or you can make some that you have cover expose that area นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือให้ทาทุก2ชั่วโมงนะจะคือยิ่งถ้าเกิดว่าคุณว่ายน้ำหรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่มันเหงื่อออกเยอะๆอย่างเงี้ยโอ้คุณยิ่งต้องทาเข้าไปใหญ่เลยนะ Mineral sunscreen number 5. Mineral sunscreen is highly recommend. That's why, because can make your moisturizer and hygiene from your face นะ Blend is no chemicals, just like it is the mineral sunscreen is formal with zinc, titaniums, okay, because it's a natural ingredient. คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำแร่เนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของน้ำแร่ minerals นะก็คือเพราะว่ามันมีส่วนประกอบของพวก zinc นะคะ แล้วก็ไทเทเนียมนะ ซึ่งมันเป็นส่วนผสมจากธรรมชาตินั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ปกป้องผิวคุณในระดับพื้นในระดับผิวชั้นบนอะนะคะก็บอกว่า there are physical sunscreen sits on the surface of your skin and deflects the ray นะ เพราะว่ามันจะช่วยอยู่บนผิวชั้นบนแล้วมันจะช่วยสะท้อน reflects the ray ก็คือสะท้อนรังสีออกไปนะคะ That's why it's very can help you prevent from the cancer also, skin cancer คือยังช่วยป้องกันในเรื่องของรังสีno <coughs> มะเร็งผิวหนังได้ด้วยนะคะนะโอเค Number six ก็คือ your coat is can count SPF 2 ก็คือแบบให้เราใช้เสื้อผ้าใช้ผ้าหรือว่า craft. I you just usually to see that when I at the outside, I just use craft to cover my body. So this is the one as the SPF works for your body to cover, to prevent the sun from you นะก็คือใครก็จะเห็นนะอันที่5นะอันที่6นะคะก็คือเราใช้เสื้อนะหรือว่าผ้าพันคอก็ได้คลุมนะอันเนี้ยมันก็จะช่วยปกป้องนะคะ Be sure that to wear sun protective clothing คือจะใช้ผ้าที่จริงๆผ้า cotton นะ คือ cotton is very the best, also can help you. Okay, I know that it sounds, but you will be Is explode คือมันสามารถสะท้อนได้นะก็พูดเรื่องแบบที่พี่เชอร์มี่บอกมันจะทำให้เป็น skin cancer ได้นะคะ โอเค number 7, your lip need protecting too. ปากของคุณนะจำเป็นเหมือนกันที่จะต้อง protect ด้วยนะ I use this one because this brand Carmex is can moisturizer and protects from sun. คือ don't forget it, wear the lip also. คือ people forget to protect their lip and skin cancer in this area can be participate dangerous, okay? คือแบบหลายคนลืมอะ Everyone just forget about your lip, okay? You need to wear the lip is protects sunscreen also นะ นี่เป็นยี่ห้อที่ฉันนี่ใช้ ไม่ได้ขายนะ I didn't sell yet. Carmex, okay? And then you can use a rich of shea butter or natural is vitamin A. คือให้เลือกลิปนะที่มันมีอาจจะมี shea butter หรือว่ามีวิตามิน E นะเนี่ย this one is cherry and moisturizer, okay? นะทั้งหมดนี้ all and all. This is the one of the seven tricks, okay? นี่ทั้งหมดนี้ก็เป็นทริคนะคะ อยากมีหน้า If you want to beautiful face, don't forget the seven tips to make you look younger forever, okay? ก็ I gotta go. ต้องไปละ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ See me in the next live, everyone. Thank you for visit my life today and see me again. With love from me. Bye bye ค่ะ Bye. เดี๋ยวไลฟ์ IG ไปละ